เอ้า ครับ ครับ มื้อนี้สิพามาเรียนว่าวเด้อครับ พี่น้องที่เขามามึงสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลมดีครับสิมาเรียนว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับโอ้โหโอ้โอ้ย ลมแห้งอยู่เนาะบ้านนี้เดี๋ยว มาติดตามชมเลยครับ นี่เด้อครับ มาเมืองครับ ตัวว่าวครับการเก็บงานเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นจุฬาหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ขีบไม้ล็อกนะครับ ครับล็อกว่าเขาจะสูดขั้นธนูขึ้นลงจังไดครับ นะครับเนาะนี่ครับ ส่วนของวาวนี่ก็จะติดนะครับติดแบบนะครับ ติดโชว์หน้าไม้นะครับเพื่อให้ เห็นครับว่ากระดูกวาวปีกวาวเป็นในลักษณะแบบใดเนาะให้เป็นรูปร่างเนาะครับเนาะ ส่วนช่วงนี้นะครับ ก็จะมัดนะครับ ครับ ครับ ตัวนี้ ล็อกไว้กันปีกแตกนะครับ ครับ รอทางเจ๋งครับสูตรเปิดช่องครับ วันนี้ร่มก็ดีครับ นี่ครับบรรยากาศ ยอดเลยครับ แห้งครับ ครับมามึงครับเดี๋ยว อ่าเซียนนายสิจัดให้มึงครับสิเรียนให้มึงนะครับเนาะเป็นยังไงครับ ครับมีหอดฝนนะครับมีฝนนะครับลมฝนครับว่าวตัวนี้ครับสนูใบหวายนะครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเมืองกันครับ เป็นยังไงครับผม จวดครับ ศาสนาบ่มีดอกครับศาสตร์นี้จวดอย่างเดียวครับผมครับครับ เดี๋ยวมาเมืองกันครับ อ่ะนายนาย เดี๋ยวมาเมืองกันครับ เอ้า คุณเลยครับเรียบร้อยครับ หนึ่งครับ การเล่นโตครับผม สุดยอดครับ นี่ครับฝ่าล่มฝนนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นล่มฝนนะครับ ลมก็บ่ค่อยนิ่งครับผม ลมกระโชกครับ ครับ นี่ก็หลังเขาปล่อยขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าวก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุฬา หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วของพี่ผมจำซื้อว่าได้ครับ พี่เพิ่นก็สั่งมาประมาณแต่เดือน มกราแหละครับยังบ่มาเอานะครับเนาะ อันนี้ก็มีลมถือโอกาสมาแล่นให้เมืองครับ พอได้ม่วนพอได้ซืนกันเนาะครับเนาะฟังเสียงขนูกันครับ ครับ เดี๋ยว มาเมืองเลยครับเดี๋ยวสิไปให้เมืองครับคนเรียนของนายครับผม ครับผม จัดเลยครับ นี่นะครับ จูบปะครับ <laughs> โอ้มองแตะเอียนดกครับเนาะครับพี่น้องเอ้ยคุณครับ เรียนแล้วครับสั้นครับเดี๋ยวมาเมืองครับ เดี๋ยว สร้างนายสิเอาขึ้นไปปลูกกันเมืองนะครับเนาะ ครับ ตามไปเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นลมฝนนะครับ นี่ครับทงน้ำหน้าก็มีน้องมีจังสีเนาะครับเนาะพอดีกินอยากกินปลาครับ ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาเมืองกันครับผม เป็นยังไงครับ เอานายปกตินายก็เลี้ยงขำมานี่บ่ มันมีน้ำพอตอนตัวมาตอนนั้น นี่ครับตัวนี้ก็เป็นเหมืองนะครับ ปลาครับมีแต่ปลาครับอยู่แถวนี้ ครับ เดี๋ยวตามขึ้นมามึงเลยครับ ลมดีป่ะตอนนี้ ลมดีป่ะ ฮะ ฮอดบ้านโตป่ะตอนนี้ขึ้นป่ะ ครับ ฮอดป่ะ ฮอดป่ะ
ฮะ
เสเบาถึงอาการเนี่ยเป็นอย่างไรความรู้สึกตอนนี้
ฮ้อน
ครับ นี่ครับ นี่ครับ เอา ไอ้ว่าพ่อละลมมันแห้งพอ มาปลูกเลย ได้ดึงให้ นี่ครับ วิธีการมัดครับผม อุ้ย อุ้ยดึงมืออยู่ โอ้พี่น้องเอ้ย ที่เด็ดครับ นี่ครับ หลังจากเขาปล่อยไปครับ ประมาณจักเม็ดไหนคือว่า
ลงนี่แหล้วนี่มองย้อนนี่ หลังบ้านผมนี่ลง
ฮอดบ้านพุ่นบ่
ว้านี่ฮอนมองย้อนนี่ละลน
อ๋อ นาย ผมตายได้แถวนี่ นี่ครับ
ตกอยู่บ่ฝนมื้อแลง
ตก ตกแน่นอน
ป้า
ครับ นี่ครับ สภาพว่าวครับ นิ่งครับว่าวตรงนี้ก็บ่ค่อยใส่ปานใดนะครับกับนี่ลูกเล่นๆแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันช่วงนี้เป็นลมกระโชกครับ ลมฝนแล้วครับ ครับมึงจากก้อนเมฆครับฝนกำลังมาครับผม ครับ จวดครับจวดจวด สู่ลมแห้งนี่นะครับดวงนี้ปีกแข็งครับจังไงครับ ปีกระดับกลางครับบ่ถือว่าแข็งแห้งครับแต่ก็สามารถรับลมนรกได้ครับดวงนี้ ครับ ครับมึงครับลมโอ้ย เอ้ย สุดยอดครับ ครับผม ครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ดีนะครับ ความสั้นของวาวครับผม ครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆร้อนๆครับติดธงติดไห้ติดหน้านะครับเนาะ ครับ ครับ โอ้ยครับ ตอนนี้ลมกะดีนะครับ ดีระดับหนึ่งเลยครับ แต่สิเป็นหนักไปทางลมฝนนะครับพี่น้องเนาะ ครับ หนักไปทางลมฝนครับ ฝนใหญ่กำลังมาครับผุนครับโอ้ย ครับแต่มาก็เป็นหยังครับบ่ย่านครับเพราะว่าว่าเฮาติดผ้าลมครับ นี่ครับ ถือโอกาสดีๆมาเรียนว่าพี่น้องเนาะครับเนาะวันนี้เนาะครับเนาะครับ ให้เขามาแล้วก็ อย่าลืม กดติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับนี่ครับเหือกย่านครับลมอ่อนครับ นี่ครับลมมากก็จะตึงครับบาดนี้ ครับผม ตัวครับจังหน่อยครับ ครับ นี่ครับหลังจากเขาก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับมึงจากความสั้นครับ ว้าวครับผม นี่ครับ หลังจากเขาปล่อยไปแล้วเนาะให้เขาไว้แล้วครับ เห็นคลิปนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมฝากติดตามช่องกันด้วยครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม อย่าลืมให้กำลังใจกันสัก หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe เป็นขวัญกำลังใจให้กันต่อไปในเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับสวัสดีครับ